ในแหล่งน้ำมันเหลียวเหอ สถานีดักจับและสกัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นของเหลว สามารถดักจับและจัดการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตันต่อปี ซึ่งเทียบเท่ากับการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีของต้นไม้โตเต็มวัยกว่า สามล้านหนึ่งแสนต้น ระหว่างการขุดเจาะหาน้ำมันจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมาก ซึ่งจะถูกรวบรวมที่ทางออก หลังจากการจัดการขั้นต้นและอัดแรงดันแล้ว จึงกลายเป็นของเหลว และส่งไปยังชั้นน้ำมันดิบใต้ดินที่มีความลึกกว่า สี่พัน เมตร น้ำมันดิบที่เติมคาร์บอนไดออกไซด์แล้วจะฟูขึ้นและไหลง่ายขึ้น จึงจะลดความยากลำบากในการรวบรวมน้ำมัน และสามารถเพิ่มอัตราการได้น้ำมันอย่างน้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน บริษัทขนาดใหญ่ในจีน ทั้ง PetroChina Sinopec และ CNOOC รวมไปถึงธุรกิจอื่นๆ ได้เริ่มโครงการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์และอุตสาหกรรมการดักจับการใช้ประโยชน์ และการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ของจีนด้วย